เคลียร์กระแสผีกะฟีเวอร์
จงปลักความรักเสน่หาเยมา
น้ำตาลชลิตาและกิกดนัยสะเทือนโซเชียลบทสวดบูชาผีกะมหาเสน่ห์
มีคนเขาแชร์คลิปเธอสองคนกันเยอะแยะ <laughs> ว่อนไปหมดนั่งท่องทั้งวันเพื่อให้ผัวรักผัวหลงโงหัวไม่ขึ้น
คาถาทำให้เราดูมีเสน่ห์
อื
ดูทุกคนต้องลุ่ม
ม
ลุ่มหลง
หลงลองไปท่องดูมีคนบอกว่าท่องอันนี้เราได้ด้วยนะ
ดราม่าสนั่นปล้ำจริงของขึ้นจริง
มันอยากอยู่แล้วเป็นทุน
ไม่ครับคาถามันรุนแรง
หนูท่องขนาดนี้จะไม่รักไม่หลงไม่ลุ่มหลงได้ยังไ
คาถา
ฮะ
ง
แนะนายกควรดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เธอจะทำยังไงกับผีกะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
การท่องเที่ยวเหมือนไปตามรอยครับ
แล้วก็ไปเช่าชุดแต่งตัวเป็นเจ้าหลวงแล้วก็เดินผ้าผ่อนหลุดลุ่ยลุ่งลิ่ง
ใช่ เออ
ยั่วไปทั่ว
วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะถ้าชอบ subscribe สิคะแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะนี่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 ไอ้เต็มไปหมดเลย